พี่น้อง อันนี้เข้ามาถึงป่าแล้วพาพี่น้องหาเห็ดด้วยค่ะ อุ้ยนี่เจอแล้วค่ะ เจอแล้วเจอแล้วพูนอีกดอกนึง ท่านเดี๋ยวเอามีดออกมาอยู่ คือย่างลงมาปุ๊บ ก็เห็นเลยจ้ะ เมื่อวานเห็นดอกข้างๆนู่น ดอกสุดท้าย มาผู้เดียวเด้อ ก็จะบ่ค่อย จะบ่เข้าป่าลึกค่ะ ลึกอยู่เอ่ยเข้าป่าอยู่แต่ว่าจะบ่ไปไกล เห็นเมื่อกี้นี่เห็นอยู่ดอกนึง อยู่ทางนี้แหละโอ้นี่ดิ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวค่ะนี่พันธุ์นี้มันบ่ใหญ่กว่านี้เด้อค่ะนี่ใหญ่สุดแล้วเนี่ยใหญ่เต็มที่ นี่ดอกน้อย แต่บ่ใหญ่แห้งค่ะเต็มที่แล้ว ท่านพี่น้องบ่ทัน มีคนมาเอาไปแล้ว ได้ยินเสียงคนเว้าอยู่ข้างหน้าพุ่น ฮ่าฮ่า เนี่ยถิ่มไว้เมื่อวานนี่ วางไว้นี่หายแล้ว นี่อันนี้คนบ่เห็น ใกล้ๆกันแหละเขาบ่เห็น แต่เขาเอาอันนั้นไป เขาบ่เอานี่จ้ะเดี๋ยวเขาถิ่มเขาถมไว้ก็มีจ้ะ โอเค ก็ยังเหลืออยู่จ้ะ เอาจริงๆเหลืออยู่ นี่ ถ้าบ่ถมบ่เหลือจ้ะพี่น้อง ค่ะทิ้งไว้เมื่อวานนี่ ค่อยใจเย็นๆเอา ถ้าห้ามบ่ปิดห้ามกับบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงคนพี่น้อง รู้สึกว่าคนจะมาหลายค่ะ ดอกบัวใหญ่พี่น้องดอกบัวท่านใหญ่ ดอกใหญ่ก็มีจ้ะ คนกำลังมา ดอกนี้บ่มีคนเห็นพี่น้อง ย่างข้างทาง ดอกนึงค่ะ เป็นยังดอกพี่น้องเข้าไปตามรังเขา เนี่ย ข้างหลัง ดอกน้อยก็มี ข้างที่ใส่ถุงมือบ่ได้ใส่พี่น้อง ถือโทรศัพท์ โอ้ยพี่น้องมันหลีตาแห้ง โอ้ยเสียงคนมาหลายแท้ โอ้ยพี่น้องทิ้งไว้ยังเหลืออยู่ <laughs> นี่จ้ะ นี่ย่างตามหลังเขาด้วยนี่ ใหญ่แล้วเด้อค่ะนี่ พอเอาแล้ว เขาปิดไว้เด้อนี่ <laughs> ประสันบ่เหลือ พี่น้องนี่คือป่าเห็ดเด้อค่ะ ได้ยินคนอยู่ข้างหน้า สาวเริ่มย่างตามเขา เนี่ยค่ะ เมื่อวานบ่เห็นดอกนี่ นี่ค่ะเห็ดสองดอกคุณพี่น้อง เอ้ยสองดอกเลยค่ะ เห็นปะ น่ะ เก็บเห็ดนี่ต้องใจเย็นๆจ้ะ ถ้าเราเห็นแล้วเราต้องหาอีกค่ะ รุ่นงามๆเลยจ้ะนี่ พุ่นอีกดอกนึงอยู่พุ่น เฮ้ยหนึ่งสอง ดอกน้อยน้ำ แอบออกพี่น้องอ้วนนั่นอีกดอกนึงเอานางลงก็เห็นอีกค่ะ โอ้ย บ่เสียแรงที่มาจ้ะ นี่ค่ะ เมื่อวานบ่เห็นได้ยางมาอยู่ เอาลืมมีดอีก ได้ไหมลืมมีดพี่น้อง นี่เด้ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ลีแถวนี้แหละ กำลังงามค่ะกำลังพอดีใส่ ถ้าบานกว่านี้หลายมันแก่จ้ะ ใส่ถุง เห็นคนเก่าค่ะที่เคยเห็นเขามาเก็บ บ่รู้ว่าเขาเห็นหม้องเขาเสี่ยงไว้บ่ เขาได้เต็มถุงหมดแล้วพี่น้อง เขามาแต่เช้าแล้วค่ะ หม้องไหนน้อเขาเสี่ยงไว้ พี่น้องบ่เห็นเห็ดแล้วเห็นแต่คนหมดเนี่ย เอาอีจานนี้ เก็บเห็ดหมดละเอานี่อีกดอกหนึ่งสองดอก หาเห็ดดีกว่าช่างเขาเถอะ ไม่มีใครหาหมดดอกค่ะเห็ดนะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง จำมองเอาไว้บ่ได้เลยพี่น้อง ดูดอกเห็ดมันเถา แก่หมดเลยค่ะ ทิ้งไว้อะเหลือไหมเนี่ย อ๋อตายละ เอาแล้วนะไม่ได้มาแล้วนะ เขาเดินไปเมื่อกี้ปะ เนี่ย บ่ใหญ่อะพี่น้อง เนี่ย เอาส่ำนี้แหละ อืมโอ้นี่ไงอ๋อเขาไม่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อยังเหลือละอยู่อีกดอกนึงนี่ค่ะ ปิดเองบ่เห็นเองนะคะอืมเขาไปต่อแล้วพี่น้อง เออ ตามเขานี่แหละค่ะ เก็บเห็ดนี่ไปช้าๆก็ได้ดอก นี่ค่ะ มีดอกเล็กๆขึ้นมาใหม่ เล็กมากเนี่ย ยังมีอยู่นะคะ นี่อีกอันนึง ดอกมันเล็กอะ ไม่ค่อยใหญ่ ถ้าบ่ปิดก็บ่ได้กินแท้มื้อนี้ <laughs> ปิดไว้มื้อวานนี่ พี่น้องดีอยู่ดอกเดียว แก่เลย โอ้ย เอาไปเฮ็ดพันธุ์เลยนี่ ดอกใหญ่จังซี้หนอยู่ในป่าแล้วบัดนี้ เห็ดกำลังงามๆเลยค่ะ อ่อนๆ perfect size พี่น้อง นั่งลงก็เจอไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเบิ่งเออพากันเหยียบแบนเลย ทางยางบ่เห็นกัน เอาไปเฮ็ดเชื้อจ้ะ เอาไปเฮ็ดทิ้งไว้สวนเฮาพุ่นอีกดอกหนึ่ง เวลาแดดออกมันสิหายากค่ะพี่น้อง มันจะแนมยากมากเลย นี่ค่ะกำลังดี เราทิ้งไว้สามมื้อแล้วเด้นี่พี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่งเห็นเด้นี่อืมแต่ว่าบ่มีคนมาแค่นั้นเอง อืม ดอกนี้เน่าอะเอ้ย กระดูก <laughs> กระดูก เห็นแต่เห็ดแต่บ่เห็นกระดูกนี่ค่ะ ถึกฝนหลายเห็ดจะบ่สวย เนี่ยค่ะเห็นบ่ เห็ดถูกฝน จะเริ่มเปื่อยแล้ว ขึ้นราแล้วเอาไปใส่สวนแล้วนี่ เบิ่งพี่น้องพากันย่างซนเห็ดเหยียบเห็ดไปเหยียบมาอยู่ ใส่ละอุ้ยอยู่ตรงนี้จ้ะ เบิ่งเนี่ยเห็ดเริ่มเน่า เริ่มเปื่อยเริ่มแก่แล้ว ปิดไว้แล้วเนี่ย โอ้มีอีกดอกหนึ่ง ดอกไม่ได้ปิดก็มี อืม ก็ปิดอยู่เมื่อวานก็ปิด โอ้ใบไม้อ่ะ ค่ะ จ้ะพี่น้องคลิปนี้สำหรับก็ จะฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อดอกสุดท้ายอยู่เนี่ยค่ะ คลิปคลิปนี้ค่ะ นะ ฝากไว้ตรงนี้ด้วยค่ะถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวบุรีรัมย์นำเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเห็ดที่ได้ ประมาณเกือบพาวจ้ะพาวหนึ่งได้อะค่ะ